แมตช์สุดคลาสสิกระหว่าง Hulk โฮแกนกับ Andre the Giant ใน Wrestlemania ครั้งที่ 3 มักจะถูกนำมาพูดมาฉายซ้ำเป็นร้อยเป็นพันรอบ เพราะนอกจากจะสร้างประวัติศาสตร์ในสมัยนั้น ที่สามารถบรรจุคนดูได้ถึง 93,000 คน ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ยังมีภาพที่น่าจดจำอย่าง Hulk โฮแกนจับ Andre the Giant มา body slam ลงบนเวทีไป ทั้งๆที่ไม่เคยมีใครจับ Andre the Giant body slam ได้เลย แถมเป็นการแพ้ครั้งแรกของ Andre the Giant ในรอบ 15 ปีอีก ไม่ยิ่งใหญ่ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว แต่มันจะยิ่งใหญ่กว่านี้ถ้าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงที่ผมว่าไม่ใช่ Hulk โฮแกนไม่เคย body slam Andre นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง แต่ Hulk โฮแกนไม่ใช่คนแรกที่จับ Andre the Giant มา body slam แถมไม่ใช่คนแรกที่เคยชนะอังเดรได้ด้วย แล้วใครล่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1972 มีนักมวยปล้ำญี่ปุ่นนามว่าโชโซโคบายาชิ หรือฉายาเขาก็คือ strong kobayashi หรือจอมพลังโคบายาชินั่นเอง เขาสูง 6 ฟุต 2 นิ้วหนัก 272 ปอนด์ สามารถจับยักษ์ใหญ่อย่างอังเดรที่หนักถึง 500 ปอนด์มา slam ลงไปง่ายๆเลย ถึงแม้ตอนนั้นอังเดรจะดูอ้วนน้อยกว่าตอนนี้นะครับ แต่ดูจากรูปการแล้วก็ยังหนักอยู่ดีครับ แถมในแมตช์นี้โคบายาชิสามารถเอาชนะไปได้ด้วย สมกับที่ชื่อว่า Strong Kobayashi จริงๆครับ แถมโคบายาชิก็ไม่ใช่คนเดียวที่สามารถจับอันเดรยกขึ้นมา body slam ได้ The King Harley Race ตอนนั้นยังไม่เป็น The King ครับ ผู้ที่คิดค้นท่า Diving Headbutt เนี่ย สามารถจับ body slam ได้เหมือนกันลงหนังสือพิมพ์เลยเนี่ย และแถมสามารถเอาชนะ Andre the Giant ในแมตช์นั้นได้ด้วย และแมตช์นี้เกิดในปี 78 ซึ่ง Wrestlemania ครั้งที่ 3 จัดในปี 87 ฉะนั้นไม่ถึง 15 ปีเลยครับผม สถิติที่บอกว่าอันเดรไม่เคยแพ้ใครเลย 15 ปีก่อน Wrestlemania เนี่ย ก็ไม่เป็นความจริงครับ เพราะฮาร์ลีย์ เรซเคยชนะมาแล้ว แต่ก็ต้องให้เครดิตโฮแกนครับ ที่สามารถดึงดูดแฟนๆได้ถึง 90,000 คน เพราะตอนเจอกับโคบายาชิคนดูแค่ 5,000 คนเอง และมีอีกเรื่องที่น่าสนใจครับ โฮแกนสามารถจับอันเดร body slam ก่อนถึง Wrestlemania ครั้งที่ 3 ได้ตั้งหลายรอบ แต่ไม่เคยบันทึกในประวัติศาสตร์ WWE เลย แต่การสื่อสารสมัยก่อนก็ไม่เท่าปัจจุบันครับที่สามารถส่งคลิปเดียวเห็นได้ทั้งโลกเลย ฉะนั้นก็เลยมาให้เครดิตโคบายาชิที่สามารถจับอันเดรยกขึ้นมา slam ได้ ถึงแม้โคบายาชิจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเหมือนอันโตนิโอ อิโนกิหรือใจแอนบาบาหรือนักมวยปล้ำญี่ปุ่นต่างๆ เพราะหลังจากมวยปล้ำเขาก็เป็นตัวประกอบในรายการขบวนการ5สีอะไรเงี้ยครับ ต่างกับโฮแกนที่โอ้โหชื่อเสียงยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่แน่ใจด้วยว่าโคบายาชิเป็นคนแรกที่จับ body slam ได้หรือไม่ แต่ตามหลักฐานแล้วโคบายาชิคือคนต้นๆเลยครับผมอันดับแรกณตอนนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับแฟนมวยปล้ำจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับมวยปล้ำต่างๆบนโลกใบนี้ สนใจเรื่องไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ